ศูนย์การค้าอินสแควร์ ทำเลทองของจตุจักร สนใจติดต่อ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการกึ๋นการตลาดนะคะ รายการที่จะช่วยให้คุณต่อยอดความคิดและรู้ทันทุกธุรกิจอย่างชาญฉลาดค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้อยู่กับดิฉันนะคะศิรัทยาแซ่ซิลแต่ว่าดร.ต้มก็ยังอยู่นะคะแต่ว่าจะมาวิเคราะห์เจาะลึกให้เราได้ติดตามกันเดี๋ยวรอรับฟังได้ค่ะเพราะว่าวันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจากผู้บริหารของธนาคารเกียรตินาคินนะคะจะมาร่วมเปิดเผยมุมมองกลยุทธ์ในการทำธุรกิจแบงก์ขนาดเล็กนะคะทั้งในเรื่องของสินเชื่อจุดเด่นจุดแข็งนะคะแล้วก็กลยุทธ์การตลาดในปีหน้าให้เราได้ติดตามกันพร้อมการวิเคราะห์จากดร.ตุ้มด้วยแต่ว่าตอนนี้พักกันสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดพร้อมกันในช่วงหน้ากับกึ๋นการตลาดค่ะ
ปัญชยาประภาพรพันธ์นะคะ เป็นผู้ลงทุนประเภทธุรกิจจิวเวลรี่ พี่คิดว่าผู้บริหาร ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์ แล้วก็ผู้บริหารเองเป็นคนรุ่นใหม่ แล้วพี่ก็คิดว่าคนรุ่นใหม่ๆจะมีพลังในการที่จะทำให้อินสแควร์นี่เดินไปข้างหน้า
อินสแควร์ทำเลทองแห่งใหม่ย่านจตุจักร แหล่งช้อปปิ้งที่โดดเด่นด้วยดีไซน์สะดุดตา พร้อมลานกิจกรรมบนระเบียงด้านหน้ายาวตลอด หก ชั้น เพียบพร้อมด้วยศูนย์บริการครบวงจร ทำเลดีบนพื้นที่ร้านค้ากว่า สองพัน ยูนิต พร้อมพื้นที่จอดรถกว่า หนึ่งพัน คัน เปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุด พร้อมระบบรักษาความปลอดภัย ซี ซี ที วี สัญญาเช่าระยะยาว ยี่สิบห้า ปี และระยะสั้น สาม ปี บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ สนใจติดต่อ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ศูนย์ สอ หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ถึง เก้า
นายวริศนามสกุลเฉลิมช่วง ซึ่งประกอบธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องหนัง รองเท้าสตรีเป็นหลัก ทำเลที่ตั้งที่เห็นว่ามันอยู่ใกล้รถไฟฟ้าใต้ดิน อยู่ใกล้ๆอตก แล้วมีที่จอดรถคล่องตัวและอย่างคือบรรยากาศอาจจะดี และที่นี่มันเป็นอากาศสบายหน่อย มีหลายสินค้ามีตัวให้ลูกค้าเลือก ซึ่งทำให้ลูกค้าไม่เหนื่อยในการเดิน กับอากาศที่ร้อนเกินไป
อินสแควร์ ทำเลทองแห่งใหม่ย่านจตุจักร แหล่งช้อปปิ้งที่โดดเด่นด้วยดีไซน์สะดุดตา พร้อมลานกิจกรรมบนระเบียงด้านหน้ายาวตลอด หก ชั้น เพียบพร้อมด้วยศูนย์บริการครบวงจร ทำเลดีบนพื้นที่ร้านค้ากว่า สองพัน ยูนิต พร้อมพื้นที่จอดรถกว่า หนึ่งพัน คัน เปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุด พร้อมระบบรักษาความปลอดภัย ซี ซี ที วี สัญญาเช่าระยะยาว ยี่สิบห้า ปี และระยะสั้น สาม ปี บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ สนใจติดต่อ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ถึง เก้า ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ถึง เก้า
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการกึ๋นการตลาดนะคะ รายการที่จะช่วยให้คุณต่อยอดความคิดและรู้ทันทุกธุรกิจอย่างชาญฉลาดค่ะ อย่างที่บอกไว้นะคะวันนี้พิเศษจริงๆ เพราะว่าเรามีบทสัมภาษณ์นะคะจากหนึ่งผู้บริหารธนาคารเกียรตินาคินนะคะแล้วก็เป็นผู้บริหารระดับสูงสุดด้วยนะคะ ไปร่วมพูดคุยทางด้านของกลยุทธ์ในการทำธุรกิจพร้อมกันค่ะ กับคุณธวัชชัยสุทธิกิจพิสารนะคะ ซึ่งเป็นประธานธุรกิจธนาคารพาณิชย์และกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารเกียรตินาคินค่ะ สวัสดีค่ะคุณธวัชชัยคะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นขอบคุณมากนะคะที่วันนี้มาร่วมแบ่งปันกลยุทธ์ให้กับรายการกึ๋นการตลาดนะคะก่อนอื่นถามคุณธวัชชัยก่อนเลยค่ะ
ครับครับ
จุดแข็งจุดเด่นของธนาคารขนาดเล็กหรือแบงก์ขนาดเล็กของเราเนี่ยอยู่ที่ตรงไหนคะ
ครับ ความที่เราเป็นธนาคารขนาดเล็กนะครับสิ่งที่ลูกค้าคาดหวังแล้วสิ่งที่เราทำมาตลอดก็คือเราต้องเน้น แล้วก็โฟกัสในธุรกิจ เฉพาะทางแล้วก็เป็นกลุ่มลูกค้าที่เหมาะกับเรานะครับ
ค่ะ อือฮึ
กลุ่มลูกค้าที่เหมาะกับเรานี้ก็ ต้องเป็นก็จะเป็นลูกค้า รายย่อยลูกค้าเอส
ค่ะ
เอ็ม อี นะครับรายย่อยก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับรายย่อยก็จะ เราก็เลือกเพราะเราทำมานานแล้วก็ในธุรกิจของเช่าซื้อรถยนต์นะครับ
ค่ะ
แม้กระทั่งเช่าซื้อรถยนต์เราก็ยังเลือกอีกว่าเราก็จะเลือกเน้นที่ลูกค้ารถมือสองนะครับสักครึ่งหนึ่งขณะที่ถ้าเราไปดูสัดส่วนเนี้ยของแบงก์ใหญ่ๆก็อาจจะเป็นรถใหม่สัก
อืม ค่ะ
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ซึ่งแตกต่างทีเดียว
ครับซึ่งจะเห็นว่าเราก็จะโฟกัสในในใน
ค่ะ
ในในในเรื่องที่เป็นเฉพาะเรื่องเฉพาะทางนะครับ
อืม
เหตุผลเพราะว่ามันจะทำให้เราแข่งขันได้ดีใช่ไหมครับเพราะว่าแน่นอนครับเราเป็นธนาคารขนาดเล็กครับเรื่องแบรนด์ก็ดีเรื่องสาขาก็ดีเนี่ยแม้กระทั่งเรื่องของต้นทุนเงินฝากก็ดีเนี่ยทุกคนก็รู้ว่ามันสูงกว่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ว่า ผมคิดว่าที่ผ่านมาหลายปีที่เราเป็นธนาคารมาก็เจ็ดปีแล้วเนี่ยมันก็พิสูจน์ให้เห็นว่าเราก็แข่งขันได้ดีนะครับ
อืม ค่ะ
พอร์ตเช่าปีนี้เรามีสินทรัพย์ขึ้นมาเป็น สองแสนห้าหมื่น ล้านนะครับจากที่ตอนแรกเราเป็นธนาคารก็อยู่ที่
ค่ะ
หกหมื่น กว่านั่นเองนะครับ
อือฮึ
ปัจจุบันสินเชื่อเช่าซื้อเรามีสัดส่วนประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับ
ค่ะ
อีก sector หนึ่งก็กลุ่ม เอส เอ็ม อี นะครับซึ่งก็เกี่ยวข้องกับผู้ประกอบการ ธุรกิจโครงการที่อยู่อาศัยนะครับตรงนี้เราก็ทำมาแล้วก็เติบโตได้ดีมาตลอด
อือฮึ
นะครับเป็นสัดส่วนประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตที่เหลือก็เป็น
ค่ะ
เอส เอ็ม อี ทั่วๆไป นะครับ
แสดงว่ากลุ่มลูกค้าหลักๆของเราก็คือลูกค้าที่มาในเรื่องของสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์นะคะแล้วก็
ครับ
เอส เอ็ม อีถูกต้องไหมคะเราออกไปหาลูกค้าหรือว่ามีกลยุทธ์การตลาดใดๆที่ดึงลูกค้าเข้ามาหาเราบ้างคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ แน่นอนครับเอ่อเราเล็กเราต้องไปออกไปหาลูกค้านะครับในตอนต้นที่เราเริ่มต้นธุรกิจเนี่ย คนก็รู้จักเราน้อยนะครับแบรนด์เราก็ไม่ได้ที่จะเข้มแข็งอะไรมากเทียบกับแบงก์ใหญ่เราก็ต้องออกไปหาลูกค้า
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องเลือกนะครับเลือกว่า sector นี้เราจะทำ นะครับอย่างเช่นเราเลือกว่าเราจะทำ sector ธุรกิจ ผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจโครงการที่อยู่อาศัยเนี่ย
ค่ะ
เราก็ต้องไปเลือกไปหาเขานะครับไปนำเสนอเขาว่าทำไมเราถึงจะทำได้ดีกว่าแบงก์ใหญ่
ค่ะ
แน่นอนแรกๆก็จะ ก็คงจะต้องถูกถามนะครับว่าเออคุณเป็นแบงก์เล็กคุณจะแข่งแบงก์ใหญ่ได้ยังไงครับ แต่นานๆเข้าเนี่ยด้วยความที่เราโฟกัสไม่กี่อย่างที่ผมเรียนแล้วว่าเราไม่ได้เปิดกว้างและทำธุรกิจแม้กระทั่งสินเชื่อเราก็ไม่ได้ให้สินเชื่อทุกประเภท
ค่ะ อือฮึ
ทำเข้านานๆเนี่ยเราก็มีความชำนาญเรามีความรู้เรามีความเข้าใจเราทำได้เร็วกว่า
ค่ะ
เราตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้เร็วกว่าทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกคล่องตัวกว่า
แล้วก็เชื่อเรา
แล้วก็เชื่อมั่นนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับอย่างยกตัวอย่างโครงการที่อยู่อาศัยเนี่ยปัจจุบันลูกค้าเรารันอยู่ทั้งหมดที่ให้กู้อยู่นะครับสามร้อยกว่าโครงการทั่วประเทศนะครับแต่ที่ผ่านมาตั้งแต่ครั้งแรกที่เราจัดตั้งสายธุรกิจนี้ขึ้นมาน่าจะมีสัก
ค่ะ อืม
หกเจ็ดร้อย โครงการแล้ว
ค่ะ
ก็มันเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับลูกค้าเรา คราวนี้พอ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 เราเริ่มที่จะมีความเชี่ยวชาญชำนาญคราวนี้ลูกค้าก็จะกลับมาใช้บริการปัจจุบัน
อืมแล้วก็บอกปากต่อปากด้วยหรือเปล่า
แล้วก็ปากต่อปาก
ค่ะ
นะครับแล้วก็เราก็เริ่มที่จะเป็นที่รู้จักมากขึ้นแต่แต่เรียนว่าถึงจะเป็นที่รู้จักก็จำกัดอยู่ในธุรกิจที่เราทำ
ค่ะโฟกัสเฉพาะกลุ่มเลยด้วย
นะครับ ก็คือโฟกัสเฉพาะกลุ่มเพราะฉะนั้นผมคิดว่า
ค่ะ
เราก็คงไม่แตกต่างกับธุรกิจขนาดเล็ก
อือฮึ
นะครับจริงๆสินทรัพย์ สองแสนห้าหมื่น ล้านนี่ไม่เล็กถูกไหมครับถ้าเทียบกับธุรกิจ
ค่ะ อื่น
แต่ว่าเทียบกับธนาคารด้วยกันเนี่ยต้องถือว่าเป็นขนาดเล็ก
ๆค่ะ
นะครับ เล็กก็ก็จะมีลักษณะของการต้องใช้ความคล่องตัวความรวดเร็วความรู้ นะครับความพยายามในการให้บริการนะครับแต่ทั้งนี้ก็ต้องเลือกฐานลูกค้าด้วยนะครับเพราะลูกค้า
ค่ะ
เอส เอ็ม อี จะให้ความสำคัญกับสิ่งที่ผมพูดมากที่สุดขณะที่บริษัทใหญ่ๆก็อาจจะให้ความสำคัญน้อยกว่าครับ
นี่คือหัวใจสำคัญนะคะของธุรกิจนะคะธนาคารพาณิชย์ขนาดเล็กนะคะที่โฟกัสเฉพาะกลุ่มนะคะแล้วก็เลือกที่จะออกไปหาลูกค้านะคะแล้วก็ใช้กลยุทธ์เรื่องของการจับกลุ่มเฉพาะนี่แหละค่ะที่จะตอบโจทย์แล้วก็ต่อเนื่องไปได้เดี๋ยวเราไปฟังกันนะคะว่าทางด้านมุมมองนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นจุดเด่นของธุรกิจขนาดเล็กอย่างแบงก์ขนาดเล็กนะคะแล้วก็การออกไปหาลูกค้าแบบนี้ในมุมมองของนักการตลาดอย่างดร.ตุ้มจะมองอย่างไรไปรับฟังพร้อมกันเลยค่ะ
จริงๆแล้วการออกไปหาลูกค้านี่อาจจะไม่สำคัญมาก เนื่องจากว่าถ้าเป็นเรื่องของสินเชื่อเงินกู้เนี่ยนะครับลูกค้าเนี่ยส่วนใหญ่จะวิ่งมาหาแบงก์เองด้วยซ้ำไป โดยเฉพาะสินเชื่อ เอส เอ็ม อี ทางธุรกิจนะครับแต่ปัญหาคือว่าแบงก์นั้นจะตอบสนองลูกค้าได้ดีแค่ไหน เนื่องจากลูกค้านั้นต่างก็มีโจทย์ไม่เหมือนกันนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็คือว่าอันดับแรกต้องอนุมัติให้เงินกู้นะฮะในวงเงินที่เขาอยากได้นะครับส่วนความรวดเร็วนั้นจริงๆจะรอ สาม วัน สี่ วัน ห้า วัน หรือ เจ็ด วัน สิบ วันเนี่ยถ้าต่างกันแค่จำนวนวันก็ไม่ได้ไม่น่าจะต่างกันมากนะครับทีนี้ในส่วนของธนาคารเนี่ยนะครับ ก็จะดูว่าลูกค้าเนี่ยนะครับอันดับแรกคือเรื่องของ character นะฮะคือเรื่องของโหงวเฮ้งหน้าตาคนว่าคนคนนี้เนี่ยทำธุรกิจแบบซื่อตรงซื่อสัตย์หรือเปล่านะครับเพราะแบงก์จริงๆแล้วสุดท้ายไม่ได้อยากจะยึดทรัพย์สินที่เอามาค้ำประกันไม่ว่าจะเป็นที่ดินอาคารอะไรก็แล้วแต่นะครับแบงก์ต้องการเงินต้นกับดอกเบี้ยนะครับรวมถึงค่าธรรมเนียมต่างๆดังนั้นเองนะครับลูกค้าถ้าหากว่า ทำให้ตัวเองนั้นดูว่าเป็นคนที่ทำงานจริงมีผลงานธุรกิจผลประกอบการดี แล้วก็ credit record นะครับไม่ว่าจะเช็คจากเครดิตบูโรหรือเช็คกันในวงการนั้นๆก็แล้วแต่นะครับทำให้ทางแบงก์รู้สึกว่าสามารถจะปล่อยเงินกู้ได้แบบสบายใจนะครับลูกค้ารายนั้นก็จะได้รับการ approve อนุมัติเครดิตได้ง่ายดังนั้นเองนะครับลูกค้านะครับก็บางทีทางแบงก์ไม่ต้องวิ่งไปหาหรอกครับ ลูกค้าเนี่ยนะฮะจะวิ่งมาหาแบงก์แต่แบงก์ต่างหากต้องเป็นคนคนเลือกว่าอันไหนจะเป็น เอ็น พี แอล อันไหนจะจ่ายช้าอันไหนจะก็จะ มีปัญหาในบางอุตสาหกรรมที่มันค่อนข้างจะ ล้นแล้วอย่างเช่นคอนโดตอนนี้กำลังล้นอยู่ถ้าแบงก์จะปล่อยกู้คอนโดจะต้องดูให้ลึกเลยว่าทำเลแต่ละที่นั้นเป็นยังไงซึ่งลูกค้านะครับที่เป็น developer คอนโดนั้นวิ่งหาแบงก์อยู่แล้วครับแบงก์ไม่ต้องวิ่งมาหาลูกค้าสักเท่าไหร่ครับ
หลังจากฟังอาจารย์ตุ้มนะคะวิเคราะห์เรื่องการตลาดไปแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องของจุดแข็งของธุรกิจขนาดเล็กอย่างธนาคารพาณิชย์นะคะมาคุยกับคุณธวัชชัยต่อนะคะว่าหัวใจสำคัญก็คือเรื่องของปล่อยสินเชื่อซึ่งเป็นรายได้หลักของธนาคารพาณิชย์เรามีวิธีในการดูแลความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นยังไงบ้างคะ
ครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แตกต่างกับธุรกิจอื่นนะครับธุรกิจอื่นเวลาขายสินค้าไปแล้วเนี่ยกำไรขาดทุนก็จบ
ค่ะ
แต่ธนาคารพาณิชย์เนี่ยปล่อยสินเชื่อไปแล้วเราต้องอยู่กับลูกค้าอีกนานนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องความเสี่ยงสำคัญนะครับ
ค่ะ
ลูกค้าต้องการอะไรลูกค้าต้องการให้เรากู้ในสัดส่วนสูงนะครับธนาคารต้องการอะไรเราต้องการกู้ในสัดส่วนที่ต่ำการที่จะสนองตอบลูกค้าได้แน่นอนเราก็ต้องให้เพียงพอที่เขาจะทำธุรกิจได้แต่พอสัดส่วนสูงเนี่ยมันต้องกลับมาดูตัวเองว่าเราควบคุมความเสี่ยงยังไง
ค่ะ ค่ะ อื
ผมคิดว่าการควบคุมความเสี่ยงที่สำคัญที่สุดคือเราเข้าใจธุรกิจลูกค้าแค่ไหน
ค่ะ
เมื่อเราโฟกัสเราต้องรู้ว่าจุดเสี่ยงของอุตสาหกรรมนี้มันอยู่ตรงไหนเราต้องมองอะไรมีเครื่องชี้วัดยังไงผู้ประกอบการต้องมีคุณลักษณะอย่างไร
ค่ะ
นะครับ มันกลับไปเรื่องเดิมนะครับว่าถ้าเป็นแบงก์ใหญ่ๆเนี่ย ต้องทำทุกอย่างให้ได้ดีแต่แบงก์เล็กต้องทำบางอย่างให้ได้ดีมาก
ใช่ค่ะ อืม
นะครับอันนี้อันนี้เป็น key เลยแล้วดีมากตรงนี้เนี่ยเรื่องของการบริหารความเสี่ยงผมคิดว่าสำคัญที่สุด
ค่ะ
นะครับ เอ่อเป็นประเด็นหลักเลยนะครับเป็นแต่ด้วยความเชี่ยวชาญ นะครับเราก็คิดว่าเราจะบริหารความเสี่ยงตรงนี้ได้ดีถึงแม้ว่าเราจะต้องเสี่ยงกับลูกค้ามากขึ้นครับ
หัวใจสำคัญของการบริหารความเสี่ยงนะคะก็คือเข้าใจลูกค้านะคะเข้าใจธุรกิจของลูกค้าแล้วก็ต้องทำบางธุรกิจบางอย่างให้ได้ดีมากด้วยไปฟังการวิเคราะห์จากดร.ตุ้มกันต่อเนื่องเลยค่ะ
คือแบงก์แต่ละแบงก์เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านพอสมควรนะครับแม้ว่าหลักๆนั้นทุกคนก็จะปล่อยสินเชื่อธุรกิจ เอส เอ็ม อี ยกตัวอย่างนะครับแต่บางแบงก์อย่างเช่นแบงก์เกียรตินาคินที่เราสัมภาษณ์ไปเนี่ยครับก็จะเก่งเรื่องของเช่าซื้อนะครับกับเรื่องของอสังหาโดยเฉพาะทางด้านอสังหานี่ก็ถือว่าเป็นพอร์ตที่ค่อนข้างใหญ่ๆของธนาคารเกียรตินาคินนะครับเพราะเองธนาคารเกียรตินาคินก็จะมีการอบรมนะครับหลักสูตรทางด้านอสังหาริมทรัพย์ให้กับบรรดา developer นะครับคนรุ่นใหม่ที่เป็นรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับซึ่งบรรดา developer ต่างๆเนี่ยครับพอเข้ามาอบรมแล้วเนี่ยก็จะมีความสนิทคุ้นเคยกับทางธนาคารนะครับแล้วก็มีการต่อยอดเชื่อมความสัมพันธ์ personal connection นี้ไปเป็น connection ทางด้าน business connection นะครับเพราะฉะนั้นเอ่ออย่างที่ผมเคยเห็นนะครับแล้วเคยแนะนำทางแบงก์กสิกรไทยไปนะครับก็คือว่าให้ทำมินิ เอ็ม บี เอ เมื่อประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วร่วมกับจุฬานะครับคอร์สหนึ่งประมาณ หกหมื่น บาทกสิกรไทยจ่ายให้หมดเลยครับเพราะผมลองแนะนำนะครับนักเรียนคนหนึ่งไปเรียนแต่มีเงื่อนไขว่าต้องเป็นโรงงานที่มีขนาดนะครับสักประมาณ ห้าสิบ ล้าน ร้อยล้านบาทขึ้นไปนะครับเพื่อว่าพอลูกหลานเรียนแล้วอยากจะต่อยอดขยายธุรกิจของคุณพ่อคุณแม่ก็ได้กลับมากู้เงินกับแบงค์ที่ตัวเองคุ้นเคยตอนที่นั่งเรียนมินิ เอ็ม บี เอ นะครับนั่นคือกลยุทธ์อย่างหนึ่งในการสร้างความสัมพันธ์ครับกับลูกค้าที่ดีเลยนะครับและเป็นความสัมพันธ์ระยะยาวครับ
นั่นคือสิ่งที่เรานำมาฝากกันในช่วงแรกนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ายังคงอยู่กับคุณธวัชชัยสุทธิกิจพิสารนะคะซึ่งเป็นผู้บริหารสูงสุดของธนาคารเกียรตินาคินนะคะมาฟังกันต่อว่าแล้วแคมเปญการตลาดที่น่าสนใจในปีหน้ารวมทั้งเรื่องของผลิตภัณฑ์นะคะที่จะตอบโจทย์ให้กับลูกค้าได้จะมีรูปแบบไหนบ้างสักครู่ในกึ๋นการตลาดค่ะ
เด็กไทยนี่ส่วนใหญ่จะเรียนภาษาอังกฤษนะครับในประเทศไทยพอไปสอบข้อสอบในระดับโลกอย่างเช่น TOEFL ไอ เอลส์ แล้วก็ เอส เอ ที สำหรับคนที่เรียนปริญญาตรีอเมริกาหรือว่าข้อสอบปริญญาโทปริญญาเอกที่จะต้องสอบ จี แมท จี อาร์ อี นั้นก็มักจะต้องตกใจกับคำศัพท์ที่ไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิต Barron นะครับเป็นตำราที่ใช้ในการติวข้อสอบ TOEFL ไอ เอลท์ เอส เอ ที จี แมท จี อาร์ อี โดยเฉพาะเป็นตำราที่มีชื่อเสียงอันดับหนึ่งในโลก มียอดขายสูงสุดอันดับหนึ่งในโลกนะครับเราได้จัดหาอาจารย์ระดับปริญญาเอกและระดับปริญญาโทและก็ฝรั่งที่เก่งๆนะครับมาช่วยกันสอนคนไทยซึ่งมักจะมีจุดอ่อนเรื่องของภาษาอังกฤษนะครับถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับ อันนี้เป็นโอกาสเดียวที่ท่านจะสามารถ สอบเข้ามหาลัยในระดับ top สิบ ในต่างประเทศได้เพราะว่าเขาดูคะแนนข้อสอบ TOEFL ไอ เอลท์ กันเป็นหลักทีเดียวนะครับ ก็ขอเชิญได้ที่ Baron English Tutor นะครับสยามสแควร์ซอยหนึ่งตรงข้ามกับคณะเภสัชจุฬานะครับอยู่ติดๆกับตึกรัฐ เอส แอนด์ พี นะครับตึก Japan Metropolis ชั้นสี่ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ แปด สาม หก เจ็ด ครับ ศูนย์การค้าอินสแควร์ตลาดนัดจตุจักรทำเลทองที่มีนักท่องเที่ยวและคนมาช้อปปิ้งปีละกว่า สิบ ล้านคนอยู่ติดกับสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที กำแพงเพชรและห่างจากสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส เพียงแค่ ห้า นาทีทำเลทองตรงนี้มีพื้นที่จำกัดชั้น หนึ่ง เป็นร้านจิวเวลรี่แฟชั่นเครื่องสำอางสินค้านำเข้าและร้านอาหารชั้น สอง เป็นแฟชั่นเครื่องประดับของผู้หญิงเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้ารวมถึงชั้น สาม ด้วย พอมาชั้น สี่ จะเป็นสินค้า ไอ ที คอมพิวเตอร์ สินค้าอิเล็กทรอนิกส์ สินค้าดิจิทัล โทรศัพท์มือถือกล้องถ่ายรูปต่างๆ ชั้น ห้า นั้นจะเป็นโซนของตกแต่งบ้าน เฟอร์นิเจอร์ แกะสลัก สินค้าสะสมโบราณทั้งหลาย ชั้น หก จะเป็นศูนย์อาหาร และชั้น เจ็ด จะเป็น เอส เอ็ม อี Bazaar และออฟฟิศต่างๆ ชั้น แปด เป็นห้องจัดนิทรรศการห้องสัมมนา และห้องเจรจาการค้าการส่งออก ทำเลทองของตลาดนัดจตุจักร ศูนย์การค้าที่เดียวที่ให้คุณได้ ศูนย์การค้าอินสแควร์ในตลาดนัดจตุจักรให้คุณค้าขายได้ทุกวัน และสามารถจะส่งออกได้ด้วย
กลับมาติดตามกันต่อนะคะ ช่วงสุดท้ายแล้วของรายการกึ๋นการตลาดนะคะ รายการที่ช่วยให้คุณต่อยอดความคิดและรู้ทันทุกธุรกิจอย่างชาญฉลาดนะคะ แน่นอนค่ะวันนี้พิเศษกับการวิเคราะห์เจาะลึกกลยุทธ์ของธนาคารขนาดเล็กอย่างธนาคารเกียรตินาคินกันนะคะ คุณธวัชชัยคะต้องขอสอบถามต่อเนื่องนะคะ
ครับ
ว่ามุมมองที่น่าสนใจถ้าเรามองข้ามช็อตไปปีหน้ากลยุทธ์การตลาดที่เราจะใช้ไม่ว่าจะแข่งกับคู่แข่งระดับเดียวกัน
ครับ
หรือธนาคารขนาดใหญ่วางแผนไว้ยังไงบ้างคะ
ครับผมแบ่งเป็นสองส่วนนะครับในส่วนของลูกค้าสินเชื่อเนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะเริ่มต้นที่จะคิดถึงธุรกิจ เอส เอ็ม อี ในแขนงอื่นๆนะครับคือคำว่าเชี่ยวชาญเนี่ยต้องใช้เวลานะครับหลายปีที่ผ่านมาผมคิดว่าเราประสบความสำเร็จระดับหนึ่งแล้วเราก็พิสูจน์ได้ว่าเราสามารถทำให้เชี่ยวชาญได้ทีนี้เราก็ต้องการที่จะเปิดตัวในธุรกิจอื่นสินเชื่ออื่นบ้างนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อันที่สองก็คือการต่อยอดจากธุรกิจที่เราทำเช่าซื้อนะครับปัจจุบันเรามีลูกค้าเช่าซื้ออยู่ สามแสน ถึง สี่แสน รายเนี่ย
ค่ะ
เราสามารถที่จะต่อยอดในผลิตภัณฑ์อื่นกับเขาได้นะครับทีนี้หันมาเรื่องของฝั่งเงินฝาก
ค่ะ
นะครับธนาคารก็มีปล่อยกู้กับเงินฝากเงินฝากนี่ก็คงทราบว่าเราก็ได้ เข้าไปเทคบริษัททุนภัทรเข้ามานะครับซึ่งก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการบริหาร
ค่ะ
ความมั่งคั่งหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า wealth management เนี่ย
ค่ะ
เรามีลูกค้าเงินฝากที่มีเงินฝากขนาดใหญ่อยู่มากนะครับแต่เราไม่มีผลิตภัณฑ์อื่นที่จะไปเสนอเขาขายเขาหรือชักชวนเขานะครับตรงนี้นี่เองเนี่ยก็จะเป็นโชค ดีที่เราได้ภัทรเข้ามาเสริมทีม
เติมเต็มด้วย
เติมเต็มนะครับภัทรก็จะทำธุรกิจที่เน้นเฉพาะกรุงเทพปริมณฑลนะครับแต่เราเนี่ยมีธุรกิจ
ค่ะ ค่ะ ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศเรามีลูกค้าอยู่ทั่วประเทศนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เราสามารถที่จะเอาโน้ตฮาวตรงนี้ไปลงที่ ในภูมิภาคได้ผมเชื่อว่าในระยะ
ค่ะ
ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้าในภูมิภาคจะมีอัตราการเติบโตที่สูงกว่าในเขตกรุงเทพปริมณฑลนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีเรื่องของ การสัญจร นำเอาความรู้นำเอาผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยไปเสนอต่อ ลูกค้าเราที่อยู่ในเขตภูมิภาคแต่ก็รวมปริมณฑลด้วยนะครับ
ค่ะ ซึ่งเราจะได้เห็นในปีหน้าอย่างแน่นอนด้วยนะคะนี่คือกลยุทธ์ที่น่าสนใจนะคะ
ครับผมครับครับ
แล้วก็ต้องจับตามองอย่างต่อเนื่องกับธนาคารเกียรตินาคินนะคะ ไปฟังมุมมองของอาจารย์ตุ้มกันนะคะ ว่าคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ในแง่มุมของการตลาดไปติดตามกันเลยค่ะ
ครับในแง่ของเกียรตินาคินภัทรนี่ถ้าดูเฉพาะกลุ่มลูกค้าเงินฝากตั้งแต่ สิบ ล้านบาทขึ้นไปนี่เขามีถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมายความว่าเป็นลูกค้าที่กำลังจะมีสตางค์นะครับมีเงินฝากเย็นๆอยู่ในธนาคาร สิบ ล้านบาทนี่เป็นโอกาสที่ดีที่ธนาคารนะครับจะเข้าไปดูแลในแง่ของ investment นะครับเป็นที่ปรึกษาในเรื่องการลงทุน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นจุดสำคัญที่ดึงดูดให้ลูกค้าเนี่ยนะครับนอกจากจะอยู่กับแบงก์แล้วถ้าเกิดลงทุนไปแล้ว เช่นแนะนำให้ลงทุนในเรื่องของเอ่อกองทุนต่างๆ หรือว่าเรื่องของทองคำที่กำลังสนใจลงทุนกัน แล้วเกิดลูกค้ารวย ลูกค้ามีผลประกอบการมีกำไรที่ดีจากการเล่นทองคำยกตัวอย่างนะครับหรือกองทุนต่างๆ ลูกค้าจะไปชักชวนเพื่อนฝูงนะครับมาเป็น ลูกค้าของธนาคารเกียรตินาคินภัทรเพิ่มขึ้นดังนั้นเองนะครับเรื่องของ investment banking ก็คือทำยังไงที่จะเป็นที่ปรึกษาการลงทุนที่ดีนะครับคือไม่เสี่ยงจนเกินไปค่ะในการมีผลประกอบการนะครับมีผล การทำกำไรนะครับที่ดีกว่าการฝากเงินทั่วๆไปแน่นอนครับประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับลูกค้าก็ถึงจะโอเคครับ
ติดตามกันต่อนะคะ หลังจากฟังการวิเคราะห์ของอาจารย์ตุ้มแล้วนะคะคำถามสุดท้ายที่น่าสนใจนะคะ ก็คงเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะคะ ซึ่งเราก็เห็นคู่แข่งนะคะ มีการออกผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบบ bundle มีการรวมหลายอย่างทั้งประกันชีวิตเงินฝากแล้วก็กองทุนรวมไว้ด้วยกันเพื่อให้ผลตอบแทนที่จูงใจกับลูกค้า
ครับ
มองว่ากลยุทธ์นี้เรามีโอกาสจะได้หยิบมาใช้เพื่อเป็นการแย่งชิงแบ่งก้อนเค้กนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
ครับ แน่นอนนะครับว่าปีนี้เราจะครบนะครับเพราะว่าเราปีที่แล้วได้เข้าไปซื้อ บริหารจัดการกองทุนรวมเกียรตินาคินนะครับมีทุนภัทรเข้ามาเสริม
ค่ะ
นะครับแล้วก็ช่วงนี้จังหวะดอกเบี้ยลงนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าที่ออมก็ต้องการอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นนะครับพวก
ค่ะ
Bundle Product ที่รวมเอาผลิตภัณฑ์ของตลาดทุนเข้ามา รวมเอาประกันชีวิตเข้ามานะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นเรามี bundle แปดเดือน แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยซึ่งรวมเอาประกันชีวิตเข้ามาด้วยนะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจ
ค่ะ
นะครับจริงๆมันก็เป็นการออมแบบหนึ่งแต่เป็นการออมระยะยาว
ค่ะ
นะครับเราเรา ต่างๆเหล่านี้เนี่ยคงจะออกมาให้กับลูกค้าเราได้เห็น แล้วก็จะมีภาพที่ชัดขึ้นของการรวมกลุ่มกันระหว่างธนาคารเกียรตินาคินกับภัทรนะครับเป็นกลุ่มการเงินใหม่ที่น่าจะ
อืม
สร้างอะไรดีๆหลายๆอย่างให้กับประชาชนแล้วก็ผู้บริโภคได้
ค่ะ
ครับ
มองว่าหัวใจสำคัญที่เราจะสามารถตอบโจทย์ลูกค้าทั้งในเขตเมืองและก็ปริมณฑลรวมทั้งภูมิภาคได้ด้วยนะคะ
อืม
กับเรื่องของ
อืม
Product แบบนี้เนี่ย
อืม
คืออะไรคะ
ผมคิดว่าความเชี่ยวชาญนะผมคิดว่าพอเราเล็กเนี่ย จะชัดตั้งแต่ที่เราทำธุรกิจมาแล้วผมว่าภัทรก็มีประสบการณ์เดียวกัน
ค่ะ
คือคนที่เล็กต้องเก่ง แต่เก่งบางเรื่องที่ที่ที่ลูกค้าจะเลือกเข้ามาหา
ค่ะ
ผมว่าโจทย์ก็มีอยู่เท่านั้นเอง นะครับง่ายๆเลยถ้าเอาเป็นเรื่องของกลยุทธ์แบบสองประโยคก็คือเล็กต้องเก่งในสิ่งที่ลูกค้าต้องการ
ค่ะ ค่ะ ถือว่าตอบโจทย์ชัดเจนทีเดียวนะคะ
ครับ
ความเก่งนะคะ ในแบบที่ลูกค้าต้องการกับธุรกิจธนาคารพาณิชย์ขนาดเล็กนะคะ ก็คือหัวใจสำคัญที่ธนาคารเกียรตินาคิน แล้วก็ทางด้านของพันธมิตรเลือกใช้ด้วยนะคะ ไปติดตามกันต่อนะคะ ว่าแล้วกลยุทธ์แบบนี้อาจารย์ตุ้มมองอย่างไรจะประสบความสำเร็จได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ
ก็ขออนุญาตแนะนำกลยุทธ์การตลาดสำหรับแบงก์ขนาดเล็กก็คือว่าประการแรกนะครับเนื่องจากแบงก์ขนาดเล็กนั้นไม่มีเงินมากพอที่ไปเปิดสาขาธนาคารทั่วประเทศนะครับซึ่งต้องใช้เงินมหาศาล เทคโนโลยีของตู้ เอ ที เอ็ม นี่ใช้แทนกันได้นะครับซึ่งตู้ เอ ที เอ็ม ก็ทำได้ใกล้เคียงนะครับเป็นการส่งผ่านข้อมูลด้วยแฟกซ์หรือเครื่องสแกนเนอร์ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ซึ่งตู้ เอ ที เอ็ม นั้นควรจะกระจายในห้างสรรพสินค้า ในตัวเมืองต่างจังหวัดต่างๆทั่วประเทศไปเลยนะครับประการที่สองนะครับต้องมีพนักงานโดยเฉพาะครับหาฐานข้อมูลเชิงลึกนะครับ in-depth database เลยทั้งอย่างเป็นทางการและไม่เป็นทางการกับกลุ่มลูกค้าที่เราสนใจให้เขากู้นะครับในแง่ของประวัติทางธุรกิจและก็โหงวเฮ้งของลูกค้านี่ก็สำคัญนะครับ แล้วก็ที่เราอยากจะปล่อยกู้เพิ่มพวกนี้ถือเป็น Special Database โฟกัสลงไปเลยครับประการที่สามนั้น ต้องให้ข้อเสนอเปรียบเทียบที่ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินฝากหรือเงินกู้นะครับมากกว่านิดนึงลูกค้าก็ชอบแล้วครับเพราะว่าลูกค้าคู่แข่งนะฮะที่เรามั่นใจว่าแนวโน้มธุรกิจเขาไปได้ดีนี่นะครับถึงจะยอมเสียเวลากับเขาหน่อยนะครับให้เรทที่ดีกว่านิดนึงเขาก็อาจจะมาอยู่กับเราแล้วก็อาจจะอยู่กับเราต่อชีวิตคุ้มค่าครับประการที่สี่ครับ ควรจะปรับระบบอนุมัติสินเชื่อให้มันเร็วขึ้นนะครับระบบ Credit Scoring นี่น่าจะทำได้เร็วนะครับจากห้าวันจะเหลือแค่สองวันสำหรับสินเชื่อที่แค่ สองถึงสาม ล้านบาทไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับ ประการที่ห้าครับ ถ้าอยากให้แบงก์ขนาดเล็กของเรานั้นเป็นที่รู้จักนะครับหนีไม่พ้นครับหนังโฆษณาเป็นการใช้เงินโฆษณากับมีเดียที่แรงที่สุดก็ต้องเป็นทีวีนะครับแล้วก็อย่าลืมลงทุนกับครีเอทีฟเก่งๆนะครับเขาจะช่วยช่วยเราสร้างภาพลักษณ์ประเภทจิ๋วแต่แจ๋วนะครับเก่งเฉพาะด้านและครีเอทีฟที่ดีๆนี่บางทีลูกค้าดู สองสาม ครั้งก็จำได้แล้วไม่ต้องออก spot media แพงๆเยอะๆนะครับที่สำคัญช่วงละครหลังข่าวนะครับที่มีเรตติ้งสูงสุดอย่างช่องสามนี่ละครแรงเงานี่กำลังแรงอันนี้สำคัญนะครับต้องยิงหนังโฆษณาช่วงนั้นนะครับจะได้ไม่เปลืองเงินค่าโฆษณาประการที่หกนะครับกิจกรรมที่ถูกใจไลฟ์สไตล์ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายใหม่ๆนะครับต้องสร้างกิจกรรมพวกนี้ขึ้นมาแล้วก็พอเข้ามารวมกลุ่มกับลูกค้าใหม่ๆเราต้องช่วยแนะนำจับคู่กันทางธุรกิจด้วยเพื่อเขาจะได้ต่อยอดทางธุรกิจกันและพอเขาประสบความสำเร็จอยากขยายธุรกิจเขาก็จะมาขอกู้เงินกับเราประการที่เจ็ดต้องสร้างความผูกพันความรู้สึกดีๆกับธนาคารครับอย่างเช่นอาจจะให้ฟรีไปเลยนะครับเช่นโปรแกรม มินิ เอ็ม บี เอ ของจุฬาธรรมศาสตร์เนี่ยครับให้ฟรีไปเลยฮะพอเข้ามาเรียนกับธนาคารแล้วเนี่ยจะเกิดความรู้สึกผูกพันเขาก็จะคิดถึงแบงค์นะครับอันที่แปดนั้นก็ต้องทำตัวเหมือนเพื่อนบางครั้งลูกค้านั้นอยู่ในธุรกิจประเภท Sunset Industry คือธุรกิจนั้นกำลังยอดขายตกต่ำนะมันเป็นเรื่องของกระแสนะอาจจะต้องแนะนำแบบเพื่อนว่า ลองไปลงทุนอย่างอื่นดูดีไหมการที่เก้านะครับต้องมีบริการวิเคราะห์ข้อมูลการตลาดในทุกธุรกิจนะครับรวมถึงการขยายธุรกิจว่าตลาดมันยังดีอยู่หรือเปล่าคู่แข่งเป็นยังไงคร่าวๆนะครับอย่างน้อยลูกค้าก็ double check นะครับ confirm ตัวเองได้ว่าธุรกิจนี้ยังดีอยู่หรือเปล่าหรือควรจะไปทำธุรกิจใหม่นะครับและข้อมูลทางด้านของการเจาะตลาดต่างประเทศนะครับไป เอ อี ซี นะครับซึ่งต้องเป็นข้อมูลที่เหนือกว่างานสัมมนาประการที่สิบนะครับสร้างเว็บไซต์นะครับร้านขายของออนไลน์ให้ฟรีไปเลยนะครับถ้าลูกค้าเขาเอาเงินมาฝากกับเรา ห้าหก ล้านบาทฝากประจำนะครับหรือว่าลูกค้าที่มาขอกู้เงินตั้งแต่สี่ล้านบาทขึ้นไปมีเยอะครับ เอส เอ็ม อี ที่บางทีไม่มีเว็บไซต์หรือมีเว็บไซต์แล้วแต่ขายของไม่เป็นนะครับยังทำอีคอมเมิร์ซยังโปรโมทไม่เป็นช่วยเขาทำเลยครับพอเขาโตขึ้นรวยขึ้นเขาก็จะกลับมากู้เงินกับเราแน่นอนนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อสิบเอ็ดนะครับจริงๆเป็นข้อที่สำคัญที่สุดแต่ว่าแบงก์ไทยส่วนใหญ่จะคิดหน้าคิดหลังหนักก็คือว่าไม่อยากให้สูญเสียความเป็นเจ้าของนะครับแต่สำคัญก็คือว่าในยุคโลกาภิวัตน์นะครับ ความแข็งแกร่งทางด้านสินทรัพย์ของแบงก์สำคัญมากลองมองหาพันธมิตรนะครับที่จะ merger and acquisition นะครับรวมรวมกับธนาคารระดับโลกนะครับจะทำให้ภาพลักษณ์ของเรานั้นมีความน่าเชื่อถือและมีความเป็นมืออาชีพสูงขึ้นนะครับจะได้รับความเอ่อเขาเรียกอะไรฮะความน่าเชื่อถือจากลูกค้ามากขึ้นนะครับแบงก์ระดับโลกนะครับก็ยังสำคัญอยู่นะครับแล้วก็ยังเหลือให้เป็นพันธมิตรอีกเยอะครับลองค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณาไปนะครับนั่นคือสิบเอ็ดข้อนะครับคร่าวๆสำหรับกลยุทธ์การตลาดสำหรับแบงก์ขนาดเล็กที่เล็กที่จะแข่งกับแบงก์ขนาดใหญ่นะครับ
เต็มอิ่มแล้วก็ครอบคลุมในทุกประเด็นเลยนะคะสำหรับเรื่องของกลยุทธ์การแข่งขันของธุรกิจธนาคารพาณิชย์นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับคุณธวัชชัยสุทธิกิจพิสารนะคะประธานธุรกิจธนาคารพาณิชย์และกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารเกียรตินาคินที่มาร่วมพูดคุยกับเราตลอดรายการกึ๋นการตลาดขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และแน่นอนนะคะคุณผู้ชมคะวันนี้ก็ยังคงมีของรางวัลนะคะให้กับแฟนๆรายการกึ๋นการตลาดนะคะแต่ว่าคำถามจะเป็นอะไรและรางวัลจะเป็นในรูปแบบไหนเดี๋ยวตามดร.ตุ้มไปติดตามกันได้ในท้ายรายการนะคะส่วนตอนนี้ดิฉันนะคะและคุณธวัชชัยลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันเลยสวัสดีค่ะ
ครับคำถามประจำสัปดาห์นี้นะครับง่ายๆก็คือว่าท่านผู้ชมลองดูแล้วลองคิดตามว่าธนาคารขนาดเล็กอย่างเกียรตินาคินภัทรนะครับคือจิ๋วแต่แจ๋วนะครับก็ต้องมีความเก่งและมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะครับน่าจะมีกลยุทธ์การตลาดอย่างไรที่จะดึงลูกค้าสินเชื่อนะครับที่เขาอยากจะกู้เงินไปทำธุรกิจ เอส เอ็ม อี ต่างๆนั้นนะครับน่าจะมีกลยุทธ์อย่างไรลองเสนอมาคุยกันดูนะครับส่งมาทางอีเมลนะครับ marketing guts นะครับ mktguts นะครับ at gmail dot com นะครับร่วมสนุกกันโดยที่ว่าเราก็จะจับฉลากนะครับผู้โชคดีนะทุกสัปดาห์นะครับก็จะได้เป็นรางวัลคอร์สเรียนภาษาอังกฤษกัน ไอ เอลส์ นะครับห้ารางวัลแล้วก็คอร์สเรียน conversation กับ writing อีกห้ารางวัลด้วยกันนะครับ